รักจังมาแล้วนะครับ เลือกกินเลยลูก มาเช้าเที่ยงเย็นเลยนะครับเนี่ย รีบกินก็รีบไป อร่อยไหม เราจะมีอาหารเม็ดนะครับผม แล้วก็จะมีอาหารเปียกนะครับ เอาไว้ให้น้องนะครับผม น้องก็จะมาตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นนะครับ พอน้องกินเสร็จน้องก็จะ ไปต่อนะครับ ตอนนี้ ถามว่าอ้วนไหม อ้วนมาก อ้วนกว่าเมื่อก่อนมากเลยนะครับ กินเยอะๆลูก ชอบอาหารเปียกมาก กินก่อน กินก่อน เร็วๆลูก เร็ว รีบกินเร็ว กินให้หมดนะ อย่าให้เหลือนะ กินให้หมดนะลูก อ้วนมากเลยเนี่ย ตอนนี้อ้วนมากเลยเนี่ย ดู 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 อ้วนมากเลยเนี่ย อ้วนมากเลย หืม รีบกินเลยลูก รีบกินเร็ว กิน กินก่อน กินก่อน กินก่อนลูก กินก่อน อร่อยไหมเนี่ย กินให้หมดนะ พอกินเสร็จนะครับ น้องก็จะเดินกลับไป แถวนี้ปลอดภัยนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ เห็นไหม กินเสร็จแล้ว กินไม่หมดด้วยเนี่ย ไปแล้วเนี่ย ไปไหน เอา กลับแล้วเหรอ อะไรอะลูก อิ่มแล้วเหรอ อุ้ย เปื้อน เปื้อน ตรงนี้เปื้อนมากเลยเนี่ย ใครมาอีกแล้วเนี่ย ใครมาลูก ว่าไงคะ เงินไปไหนอะ อันนี้นี่ลูกกับแม่เนี่ย ลูกกับแม่เนี่ย ค่ะ อะไรลูก ตัวนี้อะ มันเปื้อนนะลูก มันเปื้อนตรงนี้เปื้อนมากเลยเนี่ย อุ้ย เปื้อนมากเลยเนี่ย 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 อืม มันเปื้อนมากเลยนะเนี่ยฮะอ้วนมากเลยกินเสร็จแล้วเนี่ย พอกินเสร็จแล้วก็นอนอย่างนี้เลยเหรอลูก อือหือ ลายเมา เมาเนี่ยรักจังเมาเนี่ยลูก อิ่มแล้วนอนเลยเนี่ยคนนี้เนี่ยฮะ แล้วคนนี้ อ่ะ อ้วนมากเลยเนี่ย โอ้ยอยู่กันครบทีมเลยเนี่ย อยู่กันครบทีมเลยเนี่ย ไอ้หนุ่มพเนจร ไอ้หนุ่มพเนจร กินเสร็จแล้วเนี่ยกลิ้งได้ในขนนได้ในขนนกลิ้งได้หรือเปล่าเนี่ย ขนนกลิ้งได้เนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย ขนนกลิ้งได้หรือเปล่า ขนนกลิ้งได้อะเนี่ย <laughs> คนนี้ชื่ออะไรนี่ชื่อดำปือเหรอลูก ชื่อดำปือเหรอ ดำปือ ส่วนคนนี้รักจังนะเนี่ยรักจังกินอิ่มแล้วลูก รักจังเป็นหนุ่มเนี่ย ขนนกลิ้งได้ ขนนนี่เหมือนขนนเลยเนี่ยเหมือนขนนเลยเนี่ย เหมือนขนนเลยเนี่ย <laughs>